ก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่มาชมเว็บบล็อกของผมนะครับ วันนี้ผมจะมีอะไรมาเล่นสนุกๆกับเพื่อนๆนะครับ โดยผมจะทำการลบ โลโก้ Google ออกครับผมเป็นมายากลเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยผมจะใช้มือของผมนี่นะครับ ลบตัวอักษร Google ออกไปสักตัวหนึ่งนะครับ โดยผมจะพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสามารถ search ได้จริงครับผม นะครับ โดยผมจะเริ่มทำการลบตัวอักษร Google ออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวอักษร Google หายไปนะครับผม เป็นมายากล นะครับ เป็นมายากลนะครับ ใครอยากจะรู้ว่ามายากลเล่นยังไงก็ติดตามบล็อกของผมนะ การจะเขียนบทความ ลงนะครับ